สวัสดีครับวันนี้ก็จะไปเที่ยวเกาะช้างครับผม สำหรับเกาะช้างนะครับผมที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นแบบว่าครบเลยครับผมทั้งกิจกรรมบนบกแล้วก็ทางน้ำครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปเกาะช้างกันครับผม รถติดมากตอนนี้อยู่บนถนน บางนาตราดโอ้อย่างสวย พระอาทิตย์ขึ้นครับผม อย่างสวย พอดีด้วยสองร้อยเจ็ดสิบ
เอาสองร้อยเจ็ดสิบ
เออพอแล้วครับแค่นี้เต็มแล้วพี่ ขอผ้าหน่อยพี่ ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็จะไปเที่ยว เกาะช้างครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ปตทวังจันทร์ครับผมปั๊มปตทวังจันทร์ออกมาตั้งแต่เกือบหกโมงครับผมตอนนี้เจ็ดโมงกว่าๆแล้วครับอยู่ที่ปตทวังจันทร์ เกาะช้างอีกประมาณประมาณร้อยกว่าโลร้อยห้าสิบกว่าโลครับ
ปีที่แล้วก็มาติดไฟแดงตรงนี้ สวยมากครับผมภูเขาลูกนี้ เฟี้ยวฟ้าว ตราดอีกหกสิบเอ็ดกิโลแยกแหลมสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดตราดครับผม เกาะช้างเลี้ยวขวา เข้าไปที่แหลมงอบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าวธรรมชาติแล้วครับผมท่าเรือเพอร์รี่ เมื่อกี้ซื้อตั๋วแล้วค่ารถบิ๊กไบค์แปดสิบบาทแล้วก็ค่าคนข้ามอีกแปดสิบบาทครับ ซื้อตั๋วตรงนู้น ตอนนี้เรือกำลังมาแล้วครับผม เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งนู้นกันครับผม บรรยากาศบนเรือครับผม โอ้บรรทุกสิบล้อด้วย อย่างแจ่ม ตอนนี้เราอยู่บนเรือเพอร์รี่แล้วครับผมเพอร์รี่เกาะช้างแล้วก็เรือก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับผมในการข้ามไปฝั่งเกาะช้าง นี่ครับผมเกาะช้างอยู่ข้างหน้าเราครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งซ้ายมือก่อนครับผมเลาะไปฝั่งนี้ก่อนครับผม ฝั่งซ้ายมือซึ่งก็ไม่ได้เป็นที่เที่ยวสักเท่าไหร่ครับผม เพราะว่า โดยหลักๆแล้วเขาจะไปเที่ยวกันฝั่งขวามือครับ เกาะช้างเขาจะไปเที่ยวกันฝั่งขวามือเยอะกว่าฝั่งขวามือก็จะเป็นหาดบางเบ้าหาดทรายขาวแล้วก็หาด พร้าวหาดคลองพร้าวครับผมเป็นที่นิยมตรงนั้นฝั่งซ้ายมือก็จะมี อ่าหาดยุทธนาวีครับผมแล้วก็ สลักเพชรแล้วก็สลักคอกครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นท่า ท่าเรือเกาะช้างแล้วครับผม เพอร์รี่เกาะช้าง เดี๋ยวเราจะไปเลาะด้านซ้ายก่อนครับผม ก่อนที่จะไป เช็คอิน เขาให้เช็คอินบ่ายโมงครับ ที่พักให้เช็คอินบ่ายโมงเดี๋ยวไปเลาะด้านซ้ายก่อน
จะไปที่หาดยุทธนาวีครับผม <laughs> ไม่มีใครมาเลย ส่วนมากไปฝั่งขวากันหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งกำลังจะเที่ยงครับ แดดร้อนใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะพาชมวิวฝั่งซ้ายก่อนครับผม บรรยากาศริมเล ริมริมเลครับ ไม่มีชายหาด ต้องไปไกลนู่น ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นจุดชมวิวประปรายครับ บ้างเล็กน้อย ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีรีสอร์ทนะครับผมมีเหมือนกันรีสอร์ท มีเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่า ฝั่งขวามือเป็นฝั่งที่นิยมมากกว่านักท่องเที่ยวส่วนมากจะไปอยู่ฝั่งขวามือหมดครับผมมันจะมีหาดเยอะตรงโน้น อนุสรณ์สถานเกาะช้างนี่ไง เดี๋ยวเราจะไปที่อนุสรณ์สถานเกาะช้างกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่บ้านประวัติศาสตร์ยุทธนาวีบ้านเจ๊กแบ่ ทางไปหาดยุทธยุทธนาวีครับผมทางมันก็ค่อนข้างจะรกร้างนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แล้วก็มีบางช่วงบางตอนชันหน่อยครับผมถนนแต่ธรรมชาตินี่ก็ ยัง สมบูรณ์ครับผมดูดิป่าไม้แบบว่าเฟี้ยวๆเลยก็ชันพอสมควรครับผมแล้วก็ มีทางพังนิดหน่อยบางจุด โอ้ไม่เห็นวิวเซ็งเลย วิวสวยอยู่ อ่าวกะลัง อยู่ก่อนถึง หาดไอ้นี่หาดยุทธนาวีครับผม ว้าววิวใช้ได้เลย นู่นหมู่บ้านสลักเพชรอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับผมก็มีฝรั่งมาอยู่นะ มีคนนำทางด้วย เออตรงนี้แบบว่าหักศอกครับ ทางพังด้วย ว้าว ตรงนี้ครับผมทางผ่านริมเล น้ำสีฟ้าฟ้า ถ้ามาเลี้ยวซ้ายมันเลี้ยวซ้ายมาประมาณยี่สิบกว่าโล ตรงนี้เป็นทางตัดภูเขาครับผม
หาดยุทธนาวีครับผม จริงๆตรงนี้สวยอยู่นะครับผมน้ำสวยมาก แต่ก็ มันไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ครับผมก็เลย สกปรกไปหน่อยครับผมไม่ไม่มีคนดูแลครับตรงนี้ ก็ไม่มีคนมาเก็บขยะอะไรพวกนี้ครับ แต่น้ำสวยมากครับ เป็นหาดเล็กๆ พอแล้วครับผมฝั่งซ้ายเดี๋ยวหิวข้าวแล้ว กลับไปฝั่งขวาดีกว่า ฝั่งขวาที่พักเราครับผมหาดทรายขาว อีกจุดหนึ่งของฝั่งซ้ายก็จะมีอ่าสสลักเพชรครับผมร้าน สลักเพชรซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ท ร้านชื่อดังของเขาของเกาะช้าง
จุดชมวิว <laughs> เนี่ยมันเห็นแค่นี้แหละ เห็นหาดทรายขาว ถึงแล้วครับผม แสงตะวันรีสอร์ทเกาะช้างที่พักเราครับผมสองคืนมาของขวาเจอหาดทรายขาวหาดแรกก็เจอเลยครับผม ขับมานิดเดียวก็เจอเลย
ที่พักเราครับผม ชื่อแสงตะวันรีสอร์ท นี่ครับผม ถึงที่พักแล้วครับผม นี่เลย ที่พักเราสองคืนครับผม สองคืนในราคาพันหกครับผม เดี๋ยวพาไปดูในห้องครับผม นี่ ทาสีปูนสไตล์ loft ครับผม ห้องเขาก็สวยอยู่นะ ใช้ได้เลย ในราคา พันหกร้อย ครับ สองคืน คืนละ แปดร้อย แล้วก็ใช้ส่วนลดของเราเที่ยวด้วยกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าร้อยหกสิบ บาทครับผม ก็มีอาหารเช้าเย็นให้ มื้อเย็นนี่เราจะเลือกได้ครับผมว่าเป็นเซตอะไรบ้าง เขาจะมีแบบจัดเป็นเซตเป็นเซตเป็นเซตไว้ให้ แล้วก็เมื่อกี้ก็เลือกเป็นข้าวผัด ข้าวผัดทะเล แล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกนึ่งมะนาว ไม่ใช่ยำปลาหมึก แล้วก็ไข่เจียวปูครับผม แล้วก็อะไรอีกอย่างจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนเย็นครับผมตอนที่กิน บรรยากาศหน้าที่พักครับผม แสงตะวันรีสอร์ท อยู่ริมชายหาดอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย สำหรับเกาะช้างนะครับผมที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นแบบว่าครบเลยครับผมทั้งกิจกรรม บนบกแล้วก็ทางน้ำครับผมทางทะเลก็ เล่นน้ำแล้วก็มี พายเรือคายักแล้วก็ขับเจ็ตสกีครับผมก็จะมีอยู่บางส่วนขับเจ็ตสกี แล้วก็กิจกรรมดำน้ำครับผมบนบกก็จะมี เดินป่า เดินป่าแล้วก็แคมปิ้งครับแคมปิ้งริมชายหาดตรง หน้าไอ้หลังโลตัสครับผมหลังโลตัสเกาะช้างตรงนี้จะมีจุดแคมปิ้งไว้ให้ครับผม มีเดินป่ามีปั่นจักรยานมี ป่าชายเลนให้เดินเล่นครับผมแล้วก็มี ร้านอาหารซีฟู้ดดังๆมากมายเลยครับผม กิจกรรมนี้ก็สามารถแบบว่าวางแผน ทำกันได้ทั้งวันเลยครับผมแต่ก็ช่วงนี้น้ำตกมันน้ำตกมันแห้งจะแวะเข้าไปโอ้น้ำแห้งหมดเลย ก็ก็เลยไม่ได้เข้าไปครับผมแล้วก็เวลาไม่พอด้วยครับช่วงนี้ครับผมเดือนกุมภาครับน้ำใสมากครับผมช่วงนี้ใครไม่มีโปรแกรมไปไหนก็ เกาะช้างก็ได้ครับผมมาช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อย น่าเที่ยวมากครับผมน่าเที่ยวมากครับผมเหมาะสำหรับการมาสัมผัสบรรยากาศแบบว่าไม่วุ่นวายเท่าไหร่แล้วก็นี่แหละครับผมเล่นน้ำทะเลแบบชิลๆและก็ยังมีกิจกรรมขี่ช้างครับผมเล่นน้ำตกให้อาหารช้างให้อาหารปลาครับผมแล้วก็มีกิจกรรม adventure อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อโหนสลิงบนป่าบนเขาครับผมที่นี่มีหมดเลยครับผม ก็ใครว่างๆเข้ามาเที่ยวได้ครับผมจัดทริปดีๆครับสักสามวันสี่วันก็น่าจะน่าจะเหนื่อยเลยแหละครับเพราะกิจกรรมเยอะจริงๆที่นี่ทางที่พักก็มี เก้าอี้ให้สองตัวครับผมนอนชิลๆได้สบายๆครับผม เดี๋ยว เราจะไปขี่รถเล่นที่นี่ก่อนครับไปขี่รถเล่น ชมวิวฝั่งขวาครับผมเกาะช้างฝั่งขวาจะไปหาดพร้าว หาดคลองพร้าวหาดบางเบ้าแถวนู้นนะครับผม เดี๋ยวไปชมวิวก่อนครับผมเดี๋ยวเราค่อยกลับมาชมวิวมุมบนกันครับผมไปกันเลยครับ ล้างไปเยอะเลยโหเซเว่นยังปิด นี้อย่างชัน ชันแล้วก็แคบด้วย ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดครับผมจุดชมวิวหาดไก่แบ้ครับผมเลยหาดคลองพร้าวมาครับผมเดี๋ยวค่อยกลับไปแวะอีกทีหนึ่งหาดคลองพร้าวและเดี๋ยวจะเข้าไปที่หาดบางเบ้าอีกนิดนึงครับวิวสวยเหมือนกันครับผมตรงนี้หาดจุดชมวิวหาดไก่แบ้จะมองเห็นเกาะสี่เกาะตรงนี้ครับผม แล้วก็มีคนพายคายักอยู่ด้วยข้างล่างเดี๋ยวไปต่อครับผมไปต่อแถวแถวหาดบางเบ้าครับ ตรงนี้โค้งโหดสัตว์ โค้งโหดสัตว์รัสเซีย ใช้เบรกอย่างเดียวเอาแทบไม่อยู่ นี่ใช้เบรกอย่างเดียวเนี่ย ลองเทส ที่มันก็เข้ามาไอ้นี่แล้วใกล้ๆหาดบางเบ้าแล้ว ตรงนี้เป็นบรรยากาศครับผม น่าจะใกล้สุดซอยแล้ว โอ้ตรงนี้โคตรชันเลย แต่รอบที่แล้วก็มา จำได้เจอไอ้จ๋อตรงนี้ น้ำแห้งหมดเลย ปกติคนเล่นเพียบเลยแถวนี้ โอ้กลับมาตั้งมาตั้งไกล กลับกลับ มีน้ำจืดให้เล่นด้วย น้ำน่าจะมาจาก เอ่อ ภูเขา ที่ที่เขากางเต็นท์กันเหรอพี่
ที่กางเต็นท์
มีมีกางเต็นท์ด้วย
ใช่ ค่ะ
ถ้าว่ากางเต็นท์นี่ต้องข้างโลตัสใหญ่นะครับ
อ๋อ แต่
วิ่งไป
พอดี มีคนรู้จักแถวนี้ก็บอกว่าไอ้คลองพร้าวแคมปิ้ง มีด้วยก็บอก อยู่ ก่อนหน้านี้มั้ง
คลองพร้าวแคมปิ้งเพราะว่าแคมปิ้งเนี่ยมันจะไอ มันไม่มีที่กางเต็นท์นะตรงนั้นอ่ะ
อืม แต่อ่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จับใหม่หรือเปล่า
เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปสักที นี่
ถามเพิ่นว่าเพิ่นรู้ปะถามเพิ่นว่า
ไหน
ตะวันเพิ่น
อืม
ทำเด็ก
นี่ตะวัน ไม่รู้ปะ
ว่า
เออ
แคมปิ้งอยู่ไหนคลองพร้าวแคมปิ้ง ตรงนี้นะ
<laughs>
มีอยู่ตรงโลตัส
หาทางเข้าไม่เจอหรือว่าทางนี้ ไหนอ่ะ ตรงนี้ไม่มีทางอ่ะ ทางลงหาด อ๋อ มอไซค์มันเข้าไม่ได้ต้องเดินเข้าไป ว่าอะไรเขามาจอดแถวนี้เยอะนี่ครับ ทางลงหาดสาธารณะอยู่ข้างหนองบัวซีฟู้ดแมวป้ายเล็กนิดเดียว ทางลงหาดสาธารณะ นี่ครับผม เอารถเข้ามาไม่ได้ หาทางเข้าอยู่เป็น โอ้โหเป็นครึ่งชั่วโมงอะรอบแรกก็หาทางเข้าไม่เจอ เจอรอบกลับนี่ถอดใจแล้วครับเมื่อกี้ถอดใจจะกลับแล้ว เจอทางเข้าเฉยเลย โอ้ทางเข้าโคตรลับลับมาก มารอบที่แล้วก็เข้าไม่ได้ครับ หาทางเข้าไม่เจอเหมือนกัน รอบนี้ก็ถามถามไปประมาณสี่ห้าคน อ่านี่เลยครับผมทางเข้า อยู่ข้างหนองบัวซีฟู้ดอันนี้หนองบัวซีฟู้ด มีป้ายตัวใหญ่ครับหนองบัว นี่บรรยากาศทางเข้าครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวจะเข้าไปบินโดรนสักหน่อยครับ หาดคลองพร้าวครับผมก็จะอยู่เลยจากหาดทรายขาวที่พักของเรามาประมาณ หกเจ็ด กิโลครับผม ก็มีบรรยากาศคล้ายๆกับหาดทรายขาวแล้วครับผมก็สวยงามเหมือนกันครับ จะ background จะเป็นพวกรีสอร์ทแล้วก็เป็นภูเขาอีกทีหนึ่งครับผมผมลืมบอกไปครับผมชายหาดเนี่ยส่วนมากจะเป็นพื้นที่ของรีสอร์ทเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมจะมีทางที่จะลงมาเล่นที่ชายหาดนี่ก็เป็นทางสาธารณะนี่น้อยมากเลยครับผมแต่ก็มีทางลงมาเล่นได้ครับ หลังจากที่เราแวะเข้าไปชมบรรยากาศที่หาดคลองพร้าวแล้วก็เก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆครับผมแล้วก็เราก็กลับมาชมพระอาทิตย์ตกทะเลต่อครับผมที่หน้าหาดทรายขาวครับผมหน้าที่พักของเราครับ แสงตะวันรีสอร์ทครับผมตอนกลางคืนบรรยากาศ เขาจะจัดโต๊ะอาหารไว้ ข้างนอกครับตรงริมหาดเลยครับผม ก็ ทานข้าวกันริมหาดเลยครับผมเปิด เปิดเพลงคลอเบาๆแล้วก็มี การโชว์แสดงไฟครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนค่ำคืนครับ บรรยากาศในรีสอร์ทครับผมหน้าบาร์ก็มีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปเล่นครับผม ตรงนี้จัดได้เก๋มากครับสวยงามมาก นี่ครับผม การควงไฟครับ แสดงโชว์ควงไฟ เมื่อกี้ที่ร้านแสงจันทร์รีสอร์ทเขาควงเสร็จไปแล้ว อันนี้มาถ่ายจากอ่า <laughs> รีสอร์ทข้างๆครับผม ห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม เป็นความสามารถส่วนบุคคลครับ อย่างเด็ดครับผม ไฟอย่างเยอะ ว้าว ยอดเลย โอ้มีต่อตัวด้วย เด็ดเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว <laughs> โอ้ อย่างเฟี้ยวอ่ะ โอ้จับจับ โอ้เฟี้ยวอันนี้โอ้ กับข้าวมาแล้วครับผม เช้าวันที่สองครับผม ถนนหน้าหาด หาดทรายขาว เดินไปเซเว่นครับ ไปซื้อของมากิน หลงเหลงมากตอนนี้ <laughs> เกาะช้าง <laughs> นักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมหน้าแสงตะวันรีสอร์ทระหว่างรอรอรถมารับไปขึ้นเรือเพื่อไปดำน้ำครับผม บรรยากาศชิลมากครับตอนนี้ น้ำขึ้นมาแล้วครับผม ถ้าน้ำลงมันจะลงไปไกลเลย ลงไปไกลเยอะมากเอ้ยรีสอร์ทเขาจะมี อ่าเก้าอี้ครับผมเก้าอี้ให้นั่งริมชายหาดด้วยครับผม อันนี้พื้นที่ทานข้าวของรีสอร์ทอยู่ติดอย่างนี้เลยครับผม เฟี้ยวๆเลยชิลๆครับ นี่บรรยากาศน้ำทะเลยามเช้า หน้าหาดก็สามารถเดินเล่นครับผมเดินเล่นไปกลับได้ประมาณ สามสี่ กิโลได้ครับผมริมหาดสองฝั่งเลยครับผม ออกกำลังกายก็ได้ครับผมวิ่งก็ได้ตอนเช้าๆเย็นๆเซเว่นยิ่งใกล้เลยครับผมเซเว่นอยู่ตรงนี้ ใกล้เซเว่นมากเดินเดินทางสะดวกเลี้ยวลงมาหาดทรายขาวก็เจอเลยครับผมที่พักเรา น้ำโคตรใสอ่ะใสมากครับผมหาดทรายขาวครับผมชื่อนี้ไม่ต้องไปสืบที่ไหนไกลครับผมก้มลงดูแล้วก็รู้เลยครับ นี่ นี่ หาดทรายขาวครับ ประมาณสี่ห้าหกกิโลก็ ขาวอย่างนี้หมดเลย มาพักก็จะมานอนเล่นจะนอนกิ้งจะนอนอะไรก็ได้หมดเลยครับผม จะลงเล่นน้ำก็เล่นได้สบายเลยครับผมเพราะว่าน้ำนี่มันตื้นตื้นไปไกลเลยครับ เป็นหลายร้อยเมตรเลยมันไม่ลึกครับผม ต้องเดินไปไกลเลยอ่ะกว่าจะถึงจุดลึกๆครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับยังไงคลิปนี้ส่งท้ายด้วยบรรยากาศยามเช้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม